กราบสวัสดีนะครับผมตอนนี้ท่านอยู่กับเกม Blade and Soul นะครับค่ายเกม Garena นะครับผมเป็นเกมที่โคตรพ่อโคตรแม่แห่งความมาแรงเลยปิมนี่แม่งติดงอมแงมจนคลิปเคิร์ฟไม่ได้ทำเลยไงขออภัยด้วย วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครผมสุดเฟี้ยวน่ารักปะ นมเล็กไปนิดนึงน่าจะ up size เพิ่มจะบอกว่าเห็นคนอื่นเขาทำคลิปวิดีโอที่สร้างตัวละครนั่นนี่นู่นแล้ว อย่างที่ใครหลาย ๆ คนทราบนะครับเกม Blade and Soul เนี่ยมีจุดเด่นหลัก ๆ คือภาพสวยมากนะครับผมทั้งตัวละครทั้งฉากนะฮะอันนี้ผมอยู่ในโถงมูชินนะครับต้องเลเวลสูงๆถึงจะมาได้ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการหาเงินนะครับผมใครที่เล่นเกมนี้แล้วก็รู้สึกว่าต้องเลเวลเท่าไหร่นะเดี๋ยวลอง warp ไปก่อน มันจะอยู่ที่ทะเลทรายมรณะนะครับแล้วก็เข้าไปที่ทางเข้าสู่ศาลแห่งการสังเวย เดี๋ยวบอกให้ว่าวิธีการหาเงินตรงนี้ยังไง ปกติเนี่ยผมเล่นเกมแนว MMORPG เนี่ยจะเป็นคนหาเงินแล้วก็ค่อนข้างหาตังค์กับเกมพวกแนวนี้ <laughs> วันนี้เราจะมาแนะนำการหาเงิน อาจจะหาไม่ได้เยอะแต่ว่าหาได้เรื่อยๆ แล้วก็ไม่เบื่อด้วย เพราะว่าเกมนี้มันไม่เหมือนกับกดคลิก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 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องมี step ต้องมีอะไรการเข้ามาช่วยด้วยจริงๆระบบเกมนี้มีเยอะมากนะครับทั้งระบบการประมูลของสมมตินาย A กับนาย B ลงปาร์ตี้ด้วยกันฟัดกันตุบตับตุบตับตับตับตุบตุบตุบตับตับของชิ้นหนึ่งออกมาไอ้นาย A เนี่ยอยากได้มากไอ้นาย B ก็อยากได้ ต้องประมูลเงินเพื่อที่จะแย่งของชิ้นนี้กัน เจ๋งมากครับ ปิมจำไม่ได้อะว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะเข้า dungeon นี้ได้อะนี่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะ ทางเข้าสู่ศาลแห่งการสังเวยนะครับผมคนที่จะหาเงิน มันจะมี quest รายวันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า dungeon เนี้ยเป็น dungeon ที่ง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม step ในการลงไม่ต้องเยอะแต่ว่าหาเงินได้เยอะมาก หลายๆคนก็มาลง dungeon นี้เพื่อหาเงินด้วย หลักๆที่เราจะได้จาก dungeon นี้หนึ่งคือ Soul Shield นะครับเราจะได้ Soul Shield Soul Shield เนี่ยพอได้มาปุ๊บเราก็ย่อยนะฮะปิมไม่มีเลย แล้วเราก็จะได้เครื่องประดับด้วย ก็สามารถเอาไปย่อยได้เหมือนกัน เราย่อยปุ๊บแล้วมันก็จะได้เป็นนี่ก็จะได้เป็นอันนี้นะครับผงเพชรเอาไว้ในการตีบวกในการอัปเกรด item ต่อไป หลักๆที่เราจะได้จากดันนี้นะครับผมคือเขาของเจ้าโลกันเขาเนี้ยนะครับสมมติว่าผมขายทีละ20 20 เขาอ่ะ20 เขาขายได้ 5G วันหนึ่งก็หาได้หลายร้อยเขาอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันแล้วแต่ดวงในการลงเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับผมวิธีลงแบบง่ายๆ ไม่ยากลงแบบโดดหนีมอนอะไรแบบเนี้ยนะไม่ต้องเสียเวลาในการมาตีมอนเยอะๆเกมแนวทำ quest เนี่ยเราทำ quest ไปเรื่อยๆปลดล็อกอะไรไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็พอเลเวลตันแล้วเนี่ยมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยไม่ต้องห่วง โดด พอใกล้ถึงพื้นกด spacebar ครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราล่วงไปเลยเลือดเราจะลดหายไปประมาณ 2,000 ได้ หลักๆ 5 ตัวที่เราต้องตีคือตัวนี้ครับ ตัวที่ถือขวานเนี่ยต้องตี มันก็เหมือนให้เราบังคับตีตัวอื่นไปด้วยครับเพราะว่า ถ้าเราไม่ตีตัวอื่นเนี่ยเราก็ยังใช้ skill วิ่งไม่ได้เนี่ยแล้วมันจะคอยกวนใจเรา อีกตัวนึงครับผมตัวนี้กระโดดข้ามได้กระโดดไปเลยนะครับไม่ต้องตีมันเนี่ยแต่ว่ามันจะตามเรามา damage มันแรงเหมือนกันครับเราต้องตีตัวนี้ฮะเหมือนเดิม ปิมค่อยรวบแล้วก็ตีมาทีเดียว โอเคพอเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จเนี่ยนะครับมอนตรงนี้เราไม่ต้องสนใจเลยนะครับวิ่งเสร็จปุ๊บกระโดดข้ามหนีไปได้เลยตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจถ้าเรากระโดดหนีได้กระโดดหนีไปเลยครับไม่รู้ว่ามันจะตามหรือเปล่าบางทีมันตามไงแล้วเราก็ต้องมาตีมอน2ตัวนี้ครับเป็นตัวเฝ้าประตู ก็ต้องตีให้หมดนะครับไม่งั้นมันจะตามเข้าไปในห้องบอสชั้นแรกไปด้วยนี่เป็นบอสตัวแรกครับที่เราต้องฆ่าไม่ต้องไปกดนะครับผมไม่ต้องกดมันค่อนข้างเปลืองมันว่ารู้สึกว่ามันจะกินพวกนาริวมั้ง คือถ้า damage เราพอเนี่ยนะครับผมเราตบตัวใหญ่ไปได้เลยไม่ต้องไปสนใจตัวเล็กๆนี้นะครับ ตัวแรกตายไปครับผมเนี่ยของที่เราได้มาเห็นปะพวกแหวนพวกเนี้ยพอเราย่อยอันเนี้ยย่อยปุ๊บมันจะกลายมาเป็นอันนี้ครับมันจะกลายมาเป็นผงฟิวชั่นผงฟิวชั่นเนี่ยสามารถเอาไปขายได้ราคาดีมากๆราคาดูตามท้องตลาดได้เลยเนี่ยเพราะราคามันไม่นิ่งกลัวอัดคลิปวิดีโอไปบอกราคาไปเดี๋ยวจะงงกันพี่ปิมทำไมราคามันไม่เหมือนที่พี่ปิมบอกเลยอะไรเงี้ยนะครับราคามันไม่นิ่งนะฮะบางทีตรงนี้เราโดดข้ามไปเลยครับผมไม่ต้องตีฮะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมกระโดดข้ามไปเลยฮะตีตรงนี้เลยฮะหมอผีนาชูจงนาคูจงเลยเนี่ย อันนี้ปิมแนะนำวิธีลงแบบไวๆหน่อยละกันนะครับถ้าใครดูไม่ทันก็ slow มาหน่อยเพราะว่าปิมมาใช้ลงต่อรอบเนี่ยประมาณนะครับผมลงคนเดียวเนี่ยประมาณ6นาที7นาทีราวๆนี้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาเราเพราะว่าเราต้องลงใน ระยะเวลาน้อยๆจำนวนรอบเยอะๆต่อวันนะครับเอาขยันเข้าแรกครับอย่าลืมมาตีแมงมุมด้านหลังนะครับไม่งั้นจะผ่าน quest ไม่ได้พอเราฆ่ามอนชุดนี้เสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมีรู้สึกจะมีเนี่ยเห็นปะจะมีตัวนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วเราก็ตบตัวนี้ต่อเลย คิวมอนให้หมดแล้วมันก็จะมีตัววิ่งทะลุออกมาจากไฟคือปิมลงจนปิมจำรายละเอียดได้แทบทั้งหมดแล้วนะครับมาเสือ วิ่งต่อไปตาม map ครับผมแล้วก็มาคิวตัว2ตัวด้านหน้าประตูนะฮะตัวเฝ้า เหมือนเดิม บอสตัวนี้จะออกแนวน่ารำคาญหน่อยเพราะว่ามันจะมีไอ้2ตัวด้านข้างอ่ะที่เป็นผู้หญิงอ่ะคอยป่วนแล้วก็จะมี2ตัวเสือมันคืออะไรสิงโตนะครับคอยมาป่วนเพื่อไม่ให้เราทำ damage โดนบอสนะครับผมแต่ถ้า damage แรงเนี่ยใส่ไปได้เลยครับบอสไม่ต้องสนใจตัวอื่นเห็นป่ะมันพยายามจะมากันเพื่อไม่ให้เราตีบอส สงสัยเป็นผัวมันฮะมันหวงตันไปมาแล้วครับสิงโต คืออาชีพปิมมันดีหน่อยมันตีระยะไกลครับมันก็เลยแบบสามารถเล็งได้ชัวร์ๆนะครับ ถ้าใครเห็นแล้วอยากมาเล่นกับปิมอยากเล่นเซิร์ฟเดียวกับปิมเนี่ยปิมเล่นอยู่โพฮาวารันนะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่ค่อยมีคนเล่นสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่เขาจะไปเล่นอาจารย์ฮงอะไรกันอย่างเงี้ยครับพวกเซิร์ฟเวอร์แบบที่นัก cast เกมเล่นเยอะๆแต่ผมมองว่าถ้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเยอะเนี่ยหลายๆคนก็ต้องเติมเงิน VP นะครับไม่งั้นมันก็จะรอนานในการเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับผมแล้วก็เซิร์ฟนี้มันไม่ค่อยวุ่นวายกับใครด้วย เวลาเราลง dungeon เนี่ยนะครับระบบแม่งผมว่าระบบแม่งทำมาโคตรเจ๋งอ่ะคือปกติเนี่ยพวกเกมแนวนี้มันเป็นเกมแนวแยกเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนาย A อยู่เซิร์ฟเวอร์อาจารย์ฮงนาย B อยู่โพฮาวารัมอะไรเงี้ยคือแต่ละคนอยู่ต่างเซิร์ฟเวอร์ไปก็ไม่มีสิทธิ์ที่ได้เจอกันสมมติ user เนี่ยอยากจะลงปาร์ตี้กับปิมลงดันมิกุดันใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเล่นกันคนละเซิร์ฟเวอร์ก็หมดสิทธิ์ที่จะเล่นด้วยกันแต่ว่าเกมนี้ครับทำเจ๋งมากก็คือเราสามารถลงดันข้ามเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย user หรือว่าคนดูเนี่ยก็สามารถลงกับปิมได้โดยที่เราเล่นต่างเซิร์ฟเวอร์กันเราแค่นัดกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราไปเจอกันห้องนี้นะเดี๋ยวผมสร้างห้องนะใส่ password ไว้แล้วเราก็มาเจอกันที่นั่นทำให้อุดช่องโหว่ในการที่เล่นต่างเซิร์ฟเวอร์แล้วไม่ได้เจอกันนะครับบอสตัวนี้ drop ของพวกชุดอะไรอย่างนี้เยอะเหมือนกันนะครับผมชุดเดี๋ยวปิมไปเปิดชุดให้ดูว่ามัน drop อะไรปิม drop ครบหมดแล้วตีง่ายครับบอสตัวนี้ ทำ damage ถึงๆหน่อย โดนละ ตีไม่ค่อยเข้าหรอกปิมเวลเยอะแล้วไง ถ้าสไลด์ออกนะครับท่าหนีสำคัญมากนะฮะใครที่เพิ่งจะเล่นหรือว่าฝึกเล่นเนี่ยนะครับพยายามกดให้บ่อยตัว E ตัว Q ตัว SS อะไรเนี้ยพยายามกดให้บ่อยอ้าวมาดูกันว่าปิมได้อะไรบ้างอ๋อได้เขา7อันเลยครับเขาเนี่ยได้สูงสุดถึง21เราก็เก็บของได้หมดเลยอ๋อแจ่ม คิดดูถ้าเราลงได้ด้วยระยะเวลาที่เร็วแบบนี้นะครับเราจะสามารถทำรอบได้เยอะมากและเราก็จะแบบมีเงินใช้โดยที่แบบแทบไม่ต้องซื้อเงินหรือว่าอะไรเลยเราแค่ drop กันแน่อันนี้เป็นทรงผมของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้สวยเหมือนกันนะครับนี่เป็นใส่เซ็ตของมันจะเป็นแบบนี้ฮะแล้วก็จะมีชุดด้วยชุดไฟจะเป็นแบบนี้ ครบเซ็ตของชุดนี้เลยได้ทั้งชุดได้ทั้งของเอาไปขายนะครับนี่คือวิธีการหาเงินแบบฉบับปิมลืมบอกอีกนิดนึงสมมติว่าเราลงดันเสร็จแล้วนะครับผมอย่าลืมกด ALT แล้วก็เอาเมาส์ไปคลิกนะเพื่อที่จะรับของรางวัลเราก็จะได้ข่าวฟรีอีก5อัน ระบบนี้ตลาดซื้อขายนะครับไม่สามารถนะฮะเปิดในตัวละครได้เลยผมจะเปิดตลาดได้เลยผมไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมี item ออกมาไหมเราจะต้องไปที่คลังนะครับผมแล้วก็เอา item เราไปขายหมายถึงว่าเราตั้งร้านค้าขายมีระบบประมูลมีระบบอะไรอย่างนี้ลองศึกษาดูใครยังไม่ได้ลองโหลดมาเล่นนะครับเกม Blade and Soul นะฮะลองโหลดมาเล่นกันได้มีอะไรก็คอมเมนต์กันนะครับผมปิมเล่นอยู่เซิร์ฟโพฮาวารามว่างก็มาเล่นกับปิมได้นะครับวันนี้ขอบคุณมากฮะบ๊ายบายสำหรับคลิปสอนหาเงินเล็กๆน้อยๆครับผม see you see you ให้ดูชุดก่อนโอ้โหหน้าตาแอปเบลระบบไม่โคตรฉลาดเลยนะดูดิพอเราแค่เราซูมเข้าไปอ่ะมันก็เห็นแล้วว่าแบบเป็นหน้าชัดหลังเบลอสวยมากนะครับบ๊ายบายครับ